สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนมาว่ากับสาวดอยนาแกคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้มามาสาวดอยสิพามาเบิ่งเมนูที่สาวดอยเฮ็ดด้วยด้วยตัวเองเด้อค่ะปลาแดดเดียวนี่แหละค่ะเด้อค่ะ มาเบิ่งเด้อว่าสาวดอยสิไปเฮ็ดหยังกินเนี่ยนะคะสิไปทอดกรอบๆเหลืองๆก็กินกับส้มตำเด้อค่ะ มาเบิ่งกันเด้อค่ะ เริ่มทอดแล้วเด้อค่ะ เริ่มทอดแล้วเด้อค่ะนี่ค่ะค่ะค่อยๆแล้วค่ะเริ่มเหลืองแล้วค่ะ ไฟอ่อนๆเด้อค่ะ สาวดอยก็ถ่ายเอาผู้เดียวเนาะค่ะก็บ่ค่อยสะดวกนี่ค่ะ ค่อยๆนะคะใจเย็นๆไฟอ่อนๆเด้อค่ะแล้วค่อยๆพลิกเด้อค่ะให้เหลืองๆเด้อค่ะ แซ่บๆนะคะเอาไปกินกับตำบักหุ่ง กลับด้านแล้วเด้อนี่ค่ะเหลืองๆแล้วค่ะ เหลืองแล้วค่ะค่ะ เนาะค่ะเหลืองๆแล้วค่ะนี่เป็นตาแซ่บบ่คะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่คะเบิ่งดูพี่น้องทอดออกมาแล้ว แต่รสชาติเดี๋ยวสาวดอยสิบอกอีกตั้งอีกต่างหากเด้อค่ะนี่ค่ะ ให้ดูเฉยๆนะคะ ทอดแล้วก็ออกมาหน้าตาแบบนี้เด้อค่ะพี่น้องนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะน่ากินไหมคะนี่ค่ะ ไปบัดนี้เราก็สิไปตำบักหุ่งเด้อค่ะบัดนี้ ทอดปลาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่รสชาติเดี๋ยวสาวดอยสิบอกเด้อค่ะนะคะ ไปตำมะละกอเด้อค่ะ แล้วก็ไปนึ่งข้าวเหนียวร้อนๆกินกับเนาะค่ะ ลุยต่อเลยค่ะ ปลาทอดเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ ต่อไปเราก็สิมาตำบักหุ่งเนาะค่ะ มาเด้อค่ะนี่ ตำบักหุ่งเราใส่มะกอกเนาะค่ะ มาเด้อค่ะติดตามตอนต่อไปนะคะ นี่แซ่บๆนะคะ นี่ปลากระเหลืองเหลืองเด้อค่ะนี่ ปลาซาวดอยเนาะค่ะเฮ็ดเองเนาะค่ะนี่ดีใจภูมิใจแน่นฝีมือเจ้าของอย่างมากเลยค่ะ ติดตามตอนต่อไปค่ะ นี่เด้อค่ะพี่น้องเตรียมสิตำแล้วค่ะสาวดอยกะ บ่ได้เฮ็ดให้เห็นคักเนาะค่ะเพราะว่าผู้เดียวเนาะค่ะ ถ่ายเอาผู้เดียวบ่มีไผถ่ายให้เนาะค่ะ นี่ค่ะเราก็เอาเส้นบักหุ่งใส่เด้อค่ะนี่ ส้มตำนะคะ อ่าเราตำเครื่องแล้วส้มตำนี่หลายๆท่านก็ตำเป็นเนาะค่ะ บ่ได้อั่น เนาะค่ะ ค่ะ ก็เลยบ่ได้บ่ต้องเนาะค่ะ แล้วค่ะมามาตำส้มตำเนาะค่ะเสร็จแล้วเราก็สิไปกินกันเนาะค่ะ ทุกๆท่านนะคะ นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะนะคะ มากินส้มตำกันเลยค่ะนะคะ ส้มตำปลาทอดของปลาแดดเดียวของฝีมือสาวดอยเฮ็ดนะคะ มาเด้อค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ กินข้าวนำกันค่ะจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้สาวดอยนาแกนำแน่เด้อค่ะ เพื่อสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไป ส่วนท่านใดเข้ามาแล้วก็ขอขอบพระคุณค่ะบ้านพี่เมืองน้องของเรานะคะ ฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ต่างประเทศนำนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิต ในทุกๆเรื่องด้วยค่ะสุขภาพแข็งแรงนะคะ มื้อนี้ไปแล้วค่ะ ค่อยพ้อกันตอนต่อไปเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ